เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United หลังจากที่จบ matchday ที่ เก้า นะครับในสุดสัปดาห์นี้ทางด้านของ สกาย เบต นะครับเป็นสื่ออาเป็นบ่อนรับพนันถูกกฎหมายที่ประเทศอังกฤษนั้นก็ได้มีการปรับอัตรานะครับดัชนีเรื่องของกุนซือที่จะตกงานออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งต้องบอกว่าณเวลานี้เอริค เทน ฮากเข้าสู่ลูปอย่างเป็นทางการหลังจากที่จบ matchday ที่ แปด เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับก็ต้องบอกว่าตัวของเขาเองนั้นโดนปรับลด tier ลงไปนะครับแต่ว่าหลังจบเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาใน matchday ที่ เก้า ที่บุกไปพ่ายแพ้ต่อเวสต์แฮมยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อสองแม้ว่าจะเป็นความโชคร้ายก็ตามแต่แล้วก็มีกูรูหลายๆท่านก็รู้สึกเห็นอกเห็นใจตัวของเอริค เทน ฮากนะครับแต่ทว่าในสถานการณ์ความเป็นจริงนะครับผมที่ผ่านผลงานที่ผ่านมานั้นไม่สู้ดีแต่อย่างใดนะครับแม้ว่าเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาจะถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่เล่นได้ค่อนข้างจะดีนะครับแม้ว่าจะเก็บผลการแข่งขันได้เก็บผลเก็บผลการแข่งขันไม่ได้ก็ตามแต่แต่ทว่าบอลถูกกฎหมายที่ประเทศอังกฤษนั้นก็ได้มีการมองว่าณเวลานี้ทางฝั่งของเอริค เทน ฮากได้ลงมาเป็นเต็งหนึ่งในเรื่องของกุนซือตกงานอีกครั้งนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมในดัชนีนะครับผมณเวลานี้มีการอัปเดตเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับหลังจากที่เพิ่งจะจบ matchday ที่ เก้า ไปหมาดๆนั่นเองนะครับโดยที่เต็งหนึ่งที่ฝั่งของสกายนะครับผมได้มีการให้ไว้ก็คือเอริค เทน ฮากนั่นเองนะครับเอาขนมสี่ชิ้นไปแลกขนมห้าชิ้นนะครับก็ต้องบอกว่าณเวลานี้โอ้โหเป็นดัชนีที่ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สื่อต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะไปทางเดียวกันนะครับก่อนที่จะเริ่มเกมกับทางฝั่งของเวสต์แฮมด้วยซ้ำไปนะครับเนื่องจากว่าทางฝั่งของบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอันนี้ตามรายงานของสื่อนะครับว่าจะให้โอกาสเอริค เทน ฮากอีกในช่วงของก่อนที่ถึงฟีฟ่าเดย์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกว่าหลังจากที่เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับแต่ทว่ากลางสัปดาห์ทำได้เพียงแค่เสมอเฟเนบาเช่ก่อนที่จะมาพ่ายแพ้ในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทำให้สถานการณ์ของเก้าอี้เอริค เทน ฮากนั้นไม่สู้ดีเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมก็มีการรายงานว่าบอร์ดบริหารนั้นไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็มองว่ามีโอกาสที่จะปลดเอริค เทน ฮากในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนก็ต้องจับตาดูภายในสัปดาห์นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่ดัชนีก็ถือว่าเป็นดัชนีที่เย้ายวนใจเหลือเกินนะครับผมเพราะว่าอยู่ที่ห้าอยู่ที่ห้าต่อสี่หรือเอาขนมสี่ชิ้นไปแลกขนมห้าชิ้นนั่นเองนะครับเต็งสองเป็นรัสเซลล์ มาร์ตินนะครับกุนซือของเซาท์แฮมป์ตันที่ณเวลานี้ก็ยังทำผลงานได้อย่างยอดแย่เหมือนเดิมนะครับผมโดยที่ยังเป็นบ๊วยของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับหลังจากที่เพิ่งขึ้นชั้นมานะครับโดยที่ดัชนีอยู่ที่สิบสามต่อแปดนะครับเอาขนมแปดชิ้นไปแลกสิบสามชิ้นก็ต้องบอกว่าเป็นดัชนีที่ค่อนข้างจะต่ำเอาการค่อนข้างจะต่ำเอาการอยู่เหมือนกันนะครับแต่ณเวลานี้เซาท์แฮมป์ตันก็ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวแต่อย่างใดนะครับเต็งสามมีสองคนด้วยกันนะครับนั่นก็คือแกรี่ โอนีล กุนซือของวูฟแฮมตันนะครับแล้วก็คูเลนโลเปเตกีคนกุนซือของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับที่เพิ่งจะเอาชนะเอริค เทน ฮากมาได้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับโดยที่ดัชนีอยู่ที่เอาขนมหนึ่งชิ้นไปแลกขนมสิบเอ็ดชิ้นนั่นเองนะครับซึ่งสองคนนี้ก็อยู่ในข่ายการเป็นกุนซือที่จะตกงานนะครับมาตั้งแต่ช่วงต้นๆอยู่แล้วเนื่องจากว่าผลงานโดยภาพรวมทั้งวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สแล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้นไม่ดีเท่าไหร่นะครับส่วนเต็งห้าเป็นทางด้านของโอลิเวอร์ กลาสเนอร์นะครับผมกุนซือของคริสตัลพาเลซที่ ฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นการทำผลงานได้อย่างย่ำแย่มากนะครับผมถ้าหากว่าเทียบกับตอนที่เขามารับงานใหม่ๆเมื่อช่วงปลายปีปลายปีปลายซีซั่นก่อนนะครับผมก็ต้องโดยที่ดัชนีอยู่ที่เอาขนมหนึ่งชิ้นไปแลกสิบสองชิ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือหนึ่งในห้าเต็งนะครับผมของกุนซือที่จะตกงานนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่ณเวลานี้ยังไม่มีกุนซือคนไหนตกงานนั่นเองนะครับก็ถือว่าแปลกดีเหมือนกันเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าอย่างน้อยๆก็จะมีกุนซือตกงานค่อนข้างจะเร็วนะครับโดยที่จะค่าเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด เกมแรกแต่นี้ผ่านไปแล้วเก้าเกมก็ยังไม่มีการปลดแต่อย่างใดนั่นเองดังนั้นเดี๋ยวต้องติดตามรอดูกันต่อไปโดยเฉพาะแฟนผีที่เชื่อว่าหลายคนก็อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในเร็ววันนี้นะครับเดี๋ยวก็ต้องติดตามว่าภายในสัปดาห์นี้จะมีการขยับอะไรหรือไม่ครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสาม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ